คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกมค่าย พีจี วันนี้ผมจะไปที่เกมอัปแปะนะครับ วันนี้ พกทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะครับ เราไปดูที่แปะว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่า วันนี้เราจะบวกกันเท่าไหร่ หรือเราจะบวกสิบล้ออีกตามเคย ไปดูกันก่อนเลยโมโห เอ้ย สวย เจ สวย โอ้โห เค สวย เคแถวสองอีกสวย ไหลยาวครับอย่างนี้ โอ้โห เปิดมาอย่างนี้น่าจะยับครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ ไปก่อนเลย สามสิบ หมุน ขำๆ ยาวเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บ ผมก็ขอฝากเว็บ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ ไว้ด้วยนะครับ เขามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ แถมยังมีกลุ่มนำบาร์ บอล สล็อต โห หลายกลุ่มครับ โอ้โห แปะนอน คงใจใจโล แล้วก็ยังมีโปรแนะนำเพื่อน สามคนรับแก้วเยติหนึ่งใบนะครับ ห้าคนรับเสื้อไปเลยหนึ่งตัว หูย สวย โอ้โหย แตกเป็นล้านเลยเหรอลูกพี่ โอ้โหย โอ้ย ยาวอย่างนี้ยาวแน่นอน สวย โอ้โห ไปต่อครับไปต่อ โอ้โห จังหวะนี้คนจะเกิดอะไรก็อยู่ไม่อยู่ โอ้โห เคมาจังหวะนี้ สวย อืม ไปต่อไปต่ออีกสิบสามหมุนครับ เดี๋ยวหมดสิบสามหมุนนี้ผมเซยดูเลยนั่นน่ะ โธ่ เอ้ย โอ้โห สวย เอแถวสอง สวย สวย อืม ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ เออ ยาวไป ยาวไปหนุ่ม สวย โอ้โห อย่างนี้ไหลยาวครับ อย่างนี้ ไหลยาวเลย เออ ประทัดแถวแรก สวย ไปต่อครับ ไปต่อ เฮ้ย เอ แถวแรก สวย ไหลครับ อย่างนี้ เฮ้ย โอ้ scatter ตกลงสองตัวเลยเหรอ ยังครับ ยัง โอ้โห ไปต่อครับ โอ้ย มาแล้วครับ สิบ ฉาบแถวแรก สวย ฉาบแถวแรก ฉาบมารอบนี้แหละ สวย
ปูนมาครับปูน
โอ้ สวยครับ โอเค แถวแรก ฉาบแถวสาม สวย เปลี่ยนเป็นฉาบครับ โคตรสวยเลย ดอกนี้ โอ้โห เอ เอ ต่อครับสวยสุดซอยครับพี่น้องฟังสวย เออไหลต่อครับโอ้โหเต็มเกือบตาคำลา
ตามคำล่าใช่ครับ
โอ้คือตาแถวบ้านผมนะครับโอ้ตาคำล่า ไปต่อครับ เอ้ย อุ้ยอุ้ยไหลต่อครับโอ้ยยังสวยปลามาอีกแถวแรกสวย
อืม ตรงน้ำนี่เหรอพี่
โอ้ยโอ้ย scatter สวย scatter เข้าครับอ้าวยังโอ้หลอกตัวเอง สวยไปต่อเลยครับอือหือโมโหโมโหเดี๋ยวผมขอ bet สี่สิบสักสามสิบที สักรอบแล้วกัน ไปต่อครับไปต่อไหลยาวไหลยาว เฮ้ย อย่างเงียบอย่างเงียบโอ้ขึ้น bet ให้แล้วไม่เข้าเลยนะ โอ้ย scatter ไปไหนหมด
เข้าโฆษณาสักครู่นะครับ
โอ้
ยูฟาไลท์สองสี่ เอช อาร์ นะครับ อย่าลืมนะครับเว็บตรงนะครับ
โอ้ ไปกันต่อเลยครับโอ้โห อุ้ยเคสวย เอ แถวแรกสวยเปลี่ยนเป็น เอ แล้วครับโอ้โห ยังยังไปต่อครับเออ เออ เออประทัดเออ โอ้ย อยากแตกหนักๆอ่ะ มีป้าช็อตหนักๆอ่ะ โอ้โห ช็อตหนักๆหน่อยดิโอ้ เอ้ย อืมขอช็อตหนักๆเออไปต่อ A A แถวแรก A แถวแรกโอ้ย A แถวแรกเราเกิดแค่นั้นแหละ อือหือ A แถวแรกครับโอ้โหยังไม่มาครับ ไปกันต่อเออนี่ไง K สามร้อยยี่สิบครับดอกนี้ ไหลต่อเออ ประทัดแถวแรกประทัดแถวแรกโอ้ย เจแถวสองไม่มา ไม่งั้นเกิดครับโอ้โหแปะนอนเข้าครั้งเดียวเองนะ แล้วก็ยังไม่เข้าอีกเลยอ่ะโอ้โห อืม เออสวยเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันไปเลย โอ้ยเป็นกบ เคโลครับโอ้โห ไปกันต่อครับอีกแปดหมุน ผมจะซื้อเบ็ดสี่สิบโชว์เลย เอ้ย ไปต่อไปต่ออืมเออ scatter scatter เจ๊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  เอ๊ะโอ้โห โอ้ยนั่นนั่นนั่นนี่มันฟอร์มมันฟอร์มจะเข้าอันนี้ไอ้เลยโอ้ยเบรกโอ้โห scatter เข้าแล้วครับไม่ต้องซื้อโอ้โหหมุนไปก่อนเลย โอ้ยโอ้โหตกดำเต็มเกือบ โอ้โหไม่ให้คูณเลยอ่ะ หยังอ่ะ ไปอีกสองหมุนครับ สงสัยเราต้องลงทุนเอง เออไหลก่อนสิบ โอ้โหเป็น A จบเลย อือหือไปต่อไปต่อ ปับปับปับเอ้ย scatter scatter อ้าวอ้าวเข้าแล้วอ้าว ไปเลยสองพัน ไปผมซื้อให้ดูเลยจะเข้ากี่ตัว scatter เนี่ย ไปอย่าไป ห้าตัวเปล่าโอ้โห สี่ตัวครับ โอเค เดี๋ยวผมจัดหมุนให้ดูเลย แหม เอาหมุนคูณก่อนแล้วกันไป เออหยุดโอเค อย่างนี้ไหลอย่างนี้ไหล เอ้ยเลยเลยสวย ยาวไปครับ เอ้ยเน็ตเน็ตเบรกโอ้โห ไปเลยยาวอย่างนี้ยาว เออ สวย อย่างนี้ยาวครับ ผมขอคูณยี่สิบ แล้วก็ไปกันที่แปดรอบเลยกันอย่าตกดำนะ โอ้ ไปกันที่แปดรอบเลยแล้วกันไปคูณยี่สิบ เรามาดูมันจะจ่ายเราไหมคูณยี่สิบแปดรอบ เอ้ย โอ้ย เอ้ยจ่ายหน่อยเออเค โอ้ยเคไหลๆหน่อยก็ไม่ได้ ขอไหลหน่อย ขอไหลหน่อยครับแปะโอ้โห สามรอบโอ้โหคูณยี่สิบจะได้แปดสิบจริงๆเหรอ เออยับ โอ้โหคูณยี่สิบไปนะ เออ scatter มาไหมฟรีนี่ฟรี มาเหอะ โอ้โหเรียบร้อยดีครับโอ้โหคูณยี่สิบเงินรางวัลรวมห้าร้อยหกสิบ อ๋อทำไมจ่ายน้อยจังอะแปะ เฮ้ยโมโหโมโหซื้อเบ็ดร้อยเลย โมโหว่ะ ไงไงมันจะมากี่ตัว scatter เนี่ยห้าตัวไหม ห้าตัวทีดิ เออหกตัวไปเลยเหลือสองช่องเนี่ยมาเลย
สวย
เฮ้ย
เออ
มาเลย เออห้าตัวสวยครับโอ้โห
ยี่สิบคูณยี่สิบเลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ต้อง
เซียนโกเซียนโกครับ
ไปเลยไปเลยครับยี่สิบโอ้โห อย่า
เออ เรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยดีครับเต็มเกิบครับ
ตก
ไปอีกห้าพันครับโมโห โอ้ยไปเลยสี่ตัวโอ้โห ไปเลยครับ
บอกแล้วใช่ไหมครับอย่าให้ดังพ่อ
ไป โอ้โห
ผมบอกใช่ไหมครับ
เออ เราเอาสัก คูณสิบสองก็พอมั้ง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วสองตาติดเราหมุนธรรมดาดีกว่า ผมว่าไม่งั้นผมจะจบไวนะผมว่า ไม่งั้นจะบวกกับสิบล้ออีก เออโอ้โหโทโบโทโบ เออ
ต้องติดบูธ
โอ้โหไปต่อโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบเมื่อกี้โอ้โหมาสามตัวแล้วนะแปะ โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้นี้ สวยเปลี่ยนเป็นสิบสวย อืม เฮ้ย scatter มาทีเดียวเลยเหรอพี่ ไปต่อ โอ้ยโอ้ยหัวสิงโตครับโอ้โห
คนเยอะ
ประทัดอีกประทัดอย่างเยอะ โอ้ย ดอกนี้ รู้เรื่องรู้เรื่องสิบ โอ้โหขอสิบหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย ประทัดโอ้โห อะไร อะไรนี่ชิงประทัดอะไรก็ไม่รู้โอ้ ประทัดประทัดแถวสามโอ้โห โอ้โห
แต่ต้องลง bet สองร้อยครับ
โอ้โห
ยังไม่เข้าต้องยัด bet ครับ
เออสงสัยเราต้องยัด bet โชว์เด็กมัน bet สองร้อยเลยโมโหเฮ้ยโอ้โหนี่ bet สองร้อยเลยนะพี่ โอ้กดแค่ทีเดียว โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องคิวเต็มจออุ้ย scatter มาด้วยครับโอ้โห
เป็นไปได้ยังไง
เออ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 นี่ไงฟรีแบบไม่ต้องซื้อครับโอ้โหเป็นยังไง เป็นยังไง bet สองร้อยนะพี่
เล่นเลยต้องเล่นเลย
ต้องเล่นเลยครับไม่เอาคูณนะครับโอ้โห จากคูณเราตกดำมาเยอะ เราต้องไปเลยแปดหมุนกับคูณแปด เรามาดู bet สองร้อยมันจะจ่ายเท่าไหร่ ไปเลยครับยาวไป เออเคมาแล้วประทัดประทัดโอ้โห คิวคิวแถวแรกโอ้โหถ้าคิวเราได้ไปต่อเลยเนี่ยเป็น วายด้วย โอ้ยไหลๆหน่อยเด็เพ่ อ๋ออะไรกันครับเนี่ย โอ้ bet สองร้อยเลยนะพี่ โอ้ หนึ่งพันหกร้อยนี่ bet สองร้อยเลยนะครับ โอ้ โหโอ้โห หุย หุยปลาแถวแรกสวย หืม อุ้ย เออไหลไหลหน่อยสวย ไหลอีกสิบไหลสิบชาบโอ้โห อะไรเค อุ้ยเคแถวสอง โอ้โหเป็นประทัด อืม เฮ้ย scatter สองตัวอืมเออ เป็น K เป็น A เป็น K เป็นอะไรก็ได้ให้มันไหลอ่ะ เออ ประทัด โอ้โหเป็น A เอ้ยโอ้โหได้ประทัดด้วยครับปลาแถวแรกมา อืม K แถวสามสวย โอ้โห คิวแถวสองสวย อืมอุ้ยโอ้เคเต็มจอดอกนี้โอ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วเบ็ดสี่ร้อยเลยนะพี่ เอออุ้ย หือ scatter มาเมื่อกี้เกิดเปลี่ยนเป็นสิบสองตัวเลยโอ้โห โอ้ยประทัดแถวสามประทัดแถวสามต้องมาโอ้โห สวยประทัดแถวแรกโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคโอ้ยโอ้ยเคสองแถวแรกเลย
เกียร์สองแถวแรกเลยเออ
เออ โอ้โห
เออปลา
ปลาปลาปลาโอ้โหปลานิโมปลา
ปลา โอ้ออกน้ำเต้าเฉยครับ
โอ้โหปลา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 เอาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ปลาปลาปลา
เต็มเครื่อง โอ้ย ไปเลยไปต่อโอ้โห เออ
เต็มเครื่องเรื่องเรือน
เออประทัดแถวแรก
ลงมา
เออประทัดแถวแรกเคแถวสามสวย
ปลาลงมา ปลา
โอ้
ปลา
ปะอะ
ประทัด
อ๋อโอเค เออไหลต่อครับคิวแถวสามเออ
เออ เออ
โอ้โห เคเคแถวแรกสวย
เออ
เออเคแถวแรกสวย
เออ เออ
โอ้ยเงียบเงียบแล้วมันเงียบแล้วโอ้ยเจประทัดสวย
สวย
ประทัดประทัดต่อเออ
เออ ไปดิ
เอ้ยเอ้ยฉาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่นะครับ
ฉาบอุ้ย เออเคเคเคประทัดแถวแรกเคแถวสองสวย
ประทัด เออ เฮ้ย
เอ้ยสมใจใจแล้ว
เรื่องโดดนอนมาเลยอ่ะ
เคแถวแรกสวย
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วครับโอ้โห
เฮ้ย ไม่นะ
เข้าฟรีอีกแล้วเหรอพี่ เอ้าโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เบ็ดสี่ร้อยนะพี่
จบหลักสูตรแน่นอนครับจังหวะนี้จบหลักสูตรแน่นอน
โอ้ยเฮ้ยเข้ารอบชิงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าเดี๋ยวพึ่งอุ้ยอ้าวเข้าฟรีครับโอ้โห
เฮ้ย โอ้หมุนตัวหมุนสูตรไปเลยครับ
เป็นไง โอ้ไม่หมุนครับไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเราผ่านหลักสูตรแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยไหลขนาดนี้เลยเหรอพี่ เฮ้ย โอ้ โหยโอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอพี่
เฮ้ย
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 โอ้ เฮ้ยเออเจแถวสอง สวย
โอ
อืม้
เอาเรื่อง
โอ้ยขอช็อตหนักๆสักทีดิอุ้ยแปะนอนโอ้โห แตกดีจังเลยสามหมื่นห้า
เอาเรื่อง
เอาเรื่องคืนทุนครับด้วยกำไรด้วย
โอ้
โอ้ ไม่พอ
ตามจริงเฉิบ
ฉาบอีกโอ้โหอ้าวยังฉาบ
ตามจริงเฉิบ
โอ้ย
ห้าหมื่นครับ
โอ้โห เปิดนี้ยับครับโอ้โหสี่หมื่น
จากเหลือสองพัน
เป็นไง โอ้โหเอาเรื่อง
โอ้ยประทัดมาอีก
ประทัดมาอีกแถวสาม
เอาเรื่อง
โอ้โห ไปต่อครับสวย โอ้โห แตกครึ่งแสนเลยเหรอพี่ โอ้โห เงินรางวัลรวมห้าหมื่นหกครับ
กำไร
โอ้โหกำไรสามหมื่นกว่า
เริ่มดีครับต่อ
นั่นเนาะ โอเคครับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับยูฟ่าไลฟ์สองสี่
เที่ยวดีกว่า
เอช อาร์ นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ